ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนคล่องและอ่านหนังสือแตกของผู้เรียน โดยใช้นวัตกรรมบันได ห้า ขั้นรูปแบบ S T A R Model ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองไม้สอ โดยนางสาวอาทิตยาสุทธิประภาตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านหนองไม้สอ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม เริ่มต้นจากการวิเคราะห์ปัญหาที่พบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ส่วนใหญ่มีปัญหาด้านการอ่าน และเขียนซึ่งส่งผลกระทบต่อการเรียนรู้ในวิชาอื่น ๆ จากผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง นักเรียนโรงเรียน Bannongmaisor ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คะแนนการประเมินความสามารถด้านการอ่านออกของผู้เรียน Reading Test แบ่งออกเป็น สอง ด้านได้แก่การอ่านออกเสียงและการอ่านรู้เรื่อง พบว่าคะแนนการอ่านออกเสียงร้อยละ หกสิบสี่ และคะแนนการอ่านรู้เรื่องร้อยละ แปดสิบจุดแปดศูนย์ เมื่อรวมคะแนนความสามารถทั้งสองด้านร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดสี่ศูนย์ ซึ่งมีคะแนนอยู่ต่ำกว่าร้อยละ แปดสิบ ที่โรงเรียนได้ตั้งไว้ จึงมีความสนใจในการคิดค้นนวัตกรรม การจัดการเรียนการสอนขึ้น เพื่อที่จะนำมาพัฒนาผลสัมฤทธิ์การอ่านออกของนักเรียน Reading Test ให้สูงกว่าร้อยละ โดยใช้นวัตกรรมบันได ห้า ขั้นรูปแบบ S T A R Model S Set up ขั้นเตรียมพร้อม ขั้นนำเข้าสู่บทเรียนกระตุ้นความสนใจ โดยใช้กระบวนการเบรนยิมในการเตรียมความพร้อมก่อนเรียนด้วยการตบมือตามเพลง มือตักไหล่ ร้องเพลงเมนูไข่เคลื่อนไหวทำท่าประกอบเพลงเพื่อเตรียมความพร้อม T Tie In ขั้นทบทวนความรู้เดิมเชื่อมโยงความรู้ใหม่ ทบทวนสระต่างๆ ที่เรียนในชั่วโมงที่แล้ว โดยใช้ภาพสระสุ่มถามนักเรียนให้ตอบทีละคน A Active Learning ขั้นเรียนรู้ นักเรียนดูคำที่ผสมสระไอ ไม้ม้วน ให้นักเรียนทุกคนจำแนกสระ จดจำพร้อมกับให้นักเรียนฝึกอ่านออกเสียง แล้วทำแบบฝึกบันได ห้า ขั้น ขั้นที่ หนึ่ง รู้จักคำจำสระ ขั้นที่ สอง สะกดคำหนูทำได้ ขั้นที่ สาม ฉลาดคิดสกิดคำ ขั้นที่ สี่ อ่านย้ำซ้ำทวน และขั้นที่ ห้า เขียนคำจำสบาย R Repeat ขั้นย้ำทวนการเรียนรู้ ครูและนักเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับบทเรียนที่ได้เรียน ทบทวนการอ่าน นำแบบฝึกส่งให้ครูตรวจ ครูเฉลยและตรวจสอบความถูกต้อง ทั้งหมดนี้ดำเนินการภายใต้แนวคิด S T A R Model กิจกรรมทั้งหมดออกแบบให้มีความหลากหลายสนุกสนาน และเน้นให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริง โดยใช้สื่อที่ใกล้ตัวเช่นเพลงเมนูไข่ บอลลูนคำ บัตรภาพสระ และใบงานแบบฝึกบันได ห้า ขั้น เพื่อกระตุ้นความสนใจและส่งเสริมความกล้าแสดงออกของนักเรียน ผลจากการดำเนินงานนักเรียนมีพัฒนาการด้านการอ่าน และเขียนดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยส่งผลให้นักเรียนมีผลการทดสอบความสามารถการอ่านออกของนักเรียน Reading Test ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คะแนนการอ่านออกเสียงร้อยละ เจ็ดสิบแปด คะแนนการอ่านรู้เรื่องร้อยละ แปดสิบแปดจุดเจ็ดหก รวมคะแนนความสามารถทั้งสองด้านร้อยละ แปดสิบสามจุดสามแปด ซึ่งผลสัมฤทธิ์ทางด้านการอ่านการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง สูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ร้อยละ แปดสิบ ซึ่งสูงกว่าเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนดไว้ และยังส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาอื่น ๆ สูงขึ้นตามไปด้วย นวัตกรรมนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้เท่านั้น แต่ยังส่งผลให้นักเรียนเกิดทัศนคติที่ดีต่อการเรียนภาษาไทย มีความมั่นใจกล้าแสดงออก และเรียนรู้อย่างมีความสุขทั้งยังสามารถขยายผลไปสู่ชั้นเรียนอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียน Bannongmaisor คณะครูผู้ปกครองและทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการผลักดัน และสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ